ดีสาวก Power Rangers นะครับ วันนี้เรามากับคลิปด่วนนะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ เข้าประเด็นเลยดีกว่า ว่ากันด้วยเรื่องของ Power Crystal นะฮะ นี่เป็นไง ดูผมซะก่อน ก็คือตอนนี้เรามีช่องทางการเติมเงินได้แล้วนะฮะ แต่จะบอกว่าเติมเงินมันก็ไม่ได้100%นะทุกคน คือมันอารมณ์เหมือนแบบซื้อคริสตัลได้แล้วมากกว่า ก็คนที่เล่นเกมนี้ก็จะรู้อยู่แล้วเนาะ เวลาเราจะหาซื้อคริสตัลมันก็จะซื้อได้ 2 แบบ แบบแรกก็คือซื้อสดเลย ซื้อเฉพาะคริสตัลอย่างเดียว กับแบบที่ 2 ก็คือเราซื้อผ่านพวก bundle ที่มันจะแถมVIP point แถมอะไรพวกนี้นะฮะ ซึ่งอันเนี้ยทางเกมเนี่ยเขาก็ได้มีเพิ่มระบบของการขาย Power Crystal เข้ามา เนื่องจากเขาปิด store ในหลาย ๆ ประเทศที่ไม่ใช่ USA มันก็เลยทำให้คนเล่นเกมเนี่ย แฟน ๆ เกมเนี่ยมันซื้อของเขาไม่ได้ มันเล่นต่อไม่ได้ เขาก็เลยออกเป็นตัวนี้มานะฮะ แต่ว่าของที่ได้เนี่ยมันก็จะมีเป็นเฉพาะ Power Crystal เฉย ๆ เนาะ มันจะไม่ใช่เป็นแบบ bundle แล้วก็ไม่ได้มีพวกของเสริมของแถมอะไรเหมือนที่เราเคยซื้อ offers ใน in game purchase อะไรแบบนั้นนะครับ ซึ่งทางผมเนี่ยก็ได้ทดลองทดสอบมาแล้ว กดไปเลย100เหรียญได้จริงเว้ยทุกคน ก็เดี๋ยววันนี้พามาดูเลยนะครับว่าซื้อยังไง จะได้มีช่องทางซื้อคริสตัลเอาไว้ไปเปิดตัวละครใหม่ๆ มาเล่นกันต่อไปได้เนาะเพราะว่าทุกวันนี้ถ้าใครไม่ได้เติม VIP ทิ้งไว้แบบผมเนี่ย แทบจะแห้งเลยแทบจะหาช่องทางแบบหา power crystal มาเปิดตัวละครใหม่เนี่ยไม่ได้เลย ก็มาครับ อย่างแรกนะ ก็ให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยเข้าไปที่ตัวหน้าที่เขาขายคริสตัลก่อน เข้ามาที่หน้า power crystal มันจะมีนี่ไอคอนเล็กๆ ตรงข้างล่างจอมุมขวาล่างนี้ เขียนว่า Web Store กดเข้าไปเลยครับ พอกดเข้าไปแล้วเนี่ยเขาจะพาเราผ่านเข้าไปในหน้าเว็บของเนี่ย Xsolla นะเราก็ดูก่อนข้างบนตรงเนี้ย ถ้าใครยังไม่ได้ล็อกอินเนี่ยให้ล็อกอินเชื่อมกับรหัสเกมของเราก่อนนะ ก็กดล็อกอินไปได้เลย แล้วเดี๋ยวเขาจะ auto link กับตัวเกมให้ พอเสร็จแล้วนะก็มาเลือกเลย เราอยากจะซื้อแพ็กเกจไหน นี่พอกดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะโชว์เป็น payment method ของ local นั้นๆ นี่นี่มีคุ้นคุ้นคุ้นตาหลายไอคอนก็จัดมาสักหนึ่งอันนะครับ ใส่อีเมลลงไป อีเมลตรงนี้จำเป็นนะ เพราะว่าจะต้องเอาเป็นที่อยู่อีเมลที่เขาจะส่งเป็นตัว receipt หรือใบเสร็จรับเงิน เป็น e receipt อะไรเงี้ยมาให้เราทางอีเมลนะครับ ก็หลังจาก ดำเนินการแล้วอย่างผมเนี่ยผมเลือกเป็นจ่ายผ่านพร้อมเพย์เนาะเขาก็จะให้บาร์โค้ดผมมา ผมก็จะเอาไปสแกนจ่าย พอจ่ายเสร็จแล้วเนี่ยไปดูที่กล่องจดหมาย ในหน้าเกมเนี่ย ไปดูในกล่องจดหมายนะมันจะส่งมาให้ทางจดหมายนะเพราะตอนแรกผมเติมไปแล้วแบบคริสตัลไม่เข้า ผมก็นึกว่าแบบเอ้า สรุปยังเติมไม่ได้กูเสียเงินฟรี แล้วกดไป100เหรียญนะ3,000กว่า ไม่ได้ของปรากฏไม่ใช่ครับ ส่งมาแล้ว ผมไม่เห็นเองเนาะเขาก็ไม่ได้มีทำเป็น how to ทำ step อะไรให้ เรามาเลยอยู่ๆก็โผล่ขึ้นมาเป็น web store ถ้าไม่มีเพื่อนในกิลผมบอกเนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเอออันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนในกิลคนนั้นด้วยนะครับ ได้เป็น power crystal มาแล้ว แต่อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกนะฮะว่ามันก็จะมีแค่ตัว power crystal มาโดดๆอย่างเดียวเลย มันจะไม่ได้มีตัวของเสริมของแถม เหมือนที่เราเคยซื้อ bundle ใน in game เนาะซึ่งตรงนี้ผมก็มีได้แนะนำไปทางทีมผู้พัฒนาว่าแบบเออมันควรจะต้องมีตัว VIP point มาให้ด้วยไหม ยังไงเราก็จ่ายเท่ากับ เวลาที่เราซื้อใน in game offer อยู่แล้วอะ่ะ เพราะงั้นมันก็ควรจะแถม VIP point มาให้ด้วย เพราะสำหรับคนที่ มันเคยเติม VIP point มาก่อนอะอย่างผมอะ แล้วตอนนี้มันเติมไม่ได้แล้วมันก็ ไม่มีทางที่มันจะเพิ่มเลเวล VIP point ไปได้แล้ว ของผมมันขาดอยู่อีกแค่นิดเดียวเองมันจะไปเลเวลถัดไปแล้ว ก็ผมก็เลยลองทักหาผู้ดูแลเนาะก็ ให้เขาฝากเรื่องไปหน่อยนะครับ ก็รอติดตามได้นะครับ เพราะว่าทางทีมงานก็เหมือนตอบกลับ confirm ผมมาแล้วว่าเดี๋ยวเขาจะเอาตรงเนี้ยไป ดำเนินการมา คิดว่าก็รอดูต่อไปในอนาคตน่าจะมีครับ ก็หวังว่า คนที่เคยเล่นเกมนี้เนาะแล้วก็เลิกไปเพราะว่ามันเติมเงินไม่ได้ มันซื้อ power crystal เพิ่มไม่ได้เนี่ย พอมีระบบนี้เข้ามาก็ อยากให้หวังว่าจะกลับมา enjoy เกมได้อีกครั้งนะครับ ก็มาเล่นด้วยกันเนาะเกมเขา ดีเกมเขาสนุกสำหรับคนสาวก Power Rangers คนที่รักใน Power Rangers เนาะก็ยังไงก็ต้องรักเกมนี้อยู่แล้ว ผมรู้เพราะผมเองก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน นะครับ ก็หวังว่าจะ ได้เห็นผู้เล่นหน้าเดิมๆหรือผู้เล่นใหม่ๆนะเข้ามาจอยเกมมาจอยมาอยู่กิลด์เดียวกันกับผมก็ได้นะ มาเล่นด้วยกัน โอเค คลิปนี้ก็ บอกจะพูดสั้นๆนะ แต่สุดท้ายก็ไม่สั้นก็ยาวจนได้ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็เพลินๆเนาะเหมือนเราแบบได้มาพูดคุยกับเพื่อนๆกันก็โอเคครับ คลิปนี้ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยว จริงๆผมอยากทำรีวิวตัวนี่นะ SPD เขียวนะ คือ ผมอยากได้มานานแล้ว แล้วผมก็ไปซื้อเข้ามาเนี่ย แล้วก็เอามาลองเล่นนะ แล้วก็ มีแจ้งแก้บั๊กท่าเข้าไปแล้วด้วยนิดหนึ่ง เดี๋ยวผมลองเล่นดูก่อน ถ้าเกิดว่า footage มันโอเค แล้วมันสนุกเนี่ย เดี๋ยวผมค่อยมาทำเป็นรีวิวคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ให้เป็นในเรื่องของ การเติมเงินการซื้อ Power Crystal เป็นระบบ web store อันใหม่ของเขาแล้วกัน นะครับ ก็ลาไปเท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ